สวัสดีครับ พบกับณภัทรอีกเช่นเคยนะครับ โอ้โห เมื่อวานนี้เป็นไงกันบ้างครับ แนวทางที่ให้ไปหน้าช่องนะครับ คู่ระหว่าง Nottingham นะครับ Forest นะครับ ก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับ ก็ตีคืนได้ช่วงท้ายเกมก็ต้องยินดีกับพี่ๆที่ติดตามทางหน้าช่องด้วยนะครับ ส่วนแนวทางอื่นๆนะครับ ตัวเน้นตัว V ชุดโครงการที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกับเรานะครับ ผลงานก็ยังดีอยู่อย่างเช่นเคยเลยนะครับ ก็ต้องยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มด้วย ส่วนพี่ๆท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มนะครับ สามารถปัดขวาแอดไลน์ได้ที่หน้าช่องได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็มีบอลมาพรีวิวให้พี่ๆฟังอีกหนึ่งคู่ เช่นเคยนะครับ เป็นบอลพรีเมียร์ลีกครับ คู่แมนซิตี้พบกับนิวคาสเซิลนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่เลยนะครับ ของบอลวันนี้ สถิติการเจอกัน 5 นัดเนี่ยเป็นแมนซิตี้ชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ นัดล่าสุดก็ชนะมา 2-0 นะครับ ชนะนิวคาสเซิลมา 2-0 จากสถิติ 5 นัดเจอกันนะครับ ถือว่าแมนซิตี้เนี่ยสถิติการเจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นแมนซิตี้ที่ดูดีกว่าชัดเจนเลยนะครับ คือไม่แพ้เลย ก็สถิติเจ้าบ้านนะครับ ยิ่งน่าสนใจไปใหญ่เลยนะครับ คือไม่แพ้ใครมา 16 นัดติดแล้ว นัดล่าสุดเนี่ยเจอกับเชลซีนะครับ ก็ชนะไปได้ 1-0 ก็แต่ว่ายิงไม่ขาดนะครับ ยิงแค่ลูกเดียว ส่วนสถิติทีมเยือนก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ก็ชนะไปถึง 4 เสมอ 1 ล่าสุดก็ถล่มแอสตันวิลล่ามาฟอร์มสวยหรูเลยนะครับ 5-1 ทีมเยือนเนี่ย ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ วันนี้มองว่านะครับนิวคาสเซิลมาเยือนแมนซิตี้ซึ่งโอ้โหฟอร์มดีทั้งคู่เป็นคู่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่กำแพงนี้เปิดมาให้ แมนซิตี้ต่อค่อนข้างสูงนะครับ แล้วบวกกับนิวคาสเซิลปีนี้ ผมว่าปีนี้นิวคาสเซิล มาดีมากเลยนะครับ คือ ระบบการเล่นอะไรด้วย นักเตะที่เสริมเข้ามาด้วย โอ้โห คือดูดีเลยนะครับ วันนี้ขอมองว่านิวคาสเซิลมาเยือน น่าจะเอาแต้มกลับไปได้แน่นอนนะครับ วันนี้ขอจัดให้เป็นนิวคาสเซิลนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจจะเข้ากลุ่มหรือเข้าร่วมเป็นโครงการเดียวกับเรานะครับ สามารถแอดไลน์ปัดขวาได้ที่หน้าช่องเลยนะครับ วันนี้ณภัทรก็ต้องลาไปก่อน พรุ่งนี้พบกันใหม่เวลาเดิมนะครับ สวัสดีครับ